แล้วน้องนาวมินเป็นเหา เมื่อก่อนน้องนาวผมยาวมากเลย น้องนาวเป็นเหาอ่ะ ดูดูดูน้องนาวคันเด็กดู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 
เลี้ยงมาทำอะไร
อุ้ย ใครเคยมีโมเมนต์นี้มั่ง เทงเคยปะ ล่วงมาแล้วหนึ่งอ่ะ เก็บ กระเด็นแล้วครับอย่าหันมาดิเธอไป นาวคันหัวปะ หัวสระมั่งไหมเนี่ย กำลังเดิน หันมาหน่อย อือ
มันได้มาหาหนูอ่ะ
มันจะมาหาหนู
อืม
นี่เหรอ
เจ้าของ
นี่มันกำลังเดินใหญ่เลยอ่ะ
มันกำลังเดินมาหา
ไอ้ จะไปไหนเหรอ
มันเดินมาหาหนูอ่ะ
เลยเอาหัวก้มลงมา
มันเดินมาหาหนูว่าจะเกาะหนู
นะ
กลัว
ตอนนี้กำลังถ่าย
ไม่ได้นะ
เว้ยมันเดินแข่งกันเว้ยมันเดินแข่งเหากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกนอกกระดาษ
อุ้ย สะใจชิบโป่งเลย
ดูดูเสียงดูเสียงดูเสียง ไหนไหนไหนเดินโชว์ล่างวะ
ไม่ใช่มันเดินหนี
เก็บฟิต
โอเคฟิต
ผมไม่ได้สระมาเท่าไหร่เนี่ยฮะ ดูดิ หวีใหม่ๆดำปีเลย
อืม
เมื่อวานไปรับเมื่อวานไหนมาเช้าใช่ป่ะ
อืม
หัวเหม็นหึ่งเลย สระก็สระไม่ทัน เดี๋ยวเนี่ยสระตอนเช้าเนี่ย
อืม
ผมทิ่มลงมาแล้ว
เหม็นคาว โอ้ร่วงมาอีกเหรอ นี่ร่วงมาอีกกูดิ
ตัวใหญ่
อืม ต้องสางไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่เจ็บไหมน่ะ
เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนเนี่ยหล่นมาอีกเนี่ยดูดิดูดิดูดิ
อุ้ยอุ้ย
ดูดิหล่นมาอีกเนี่ย อืม
ทอดปลาขาตู้เย็นไปกินอ่ะอย่างอร่อยขาแช่อิ่มแช่อิ่ม
มะขามอะไร เออเออมะขามแช่อิ่มกิน
อร่อย ตรงประตูอ่ะ
นี่ไงกำลังเดินเลย
เนี่ยร่วงอีกแล้วเห็นไหมดูดิโอ้โหหวีเท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะเนี่
อืม
สองตัวสามตัว
ยร่วงโอ้โห
อุ้ยตัวนั้น
อะไรเนี่ย อยู่เฉยเลยไม่ต้อง
เจ็บไหมน่ะอุ้ย
เนี่ยร่วงอีกดูสิโอ้โห
โอ้ไม่อะ ไม่อะ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้เหรอวะ
อืม รับหน่อย
ไม่เอา
รับอะไรอ๋อ
รับเหา
เป็นอะไรที่หายากอยู่อย่าโดนจับสั้น
องค์รัชทายาทองค์รัชทายาท
อย่าโดนจับสั้น
องค์รัชทายาทเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดูนั่น
แหมตอนในบูมในเดทตัวขาวๆเล็กๆอ่ะ
หก
เว้นอย่างนั้นเข้าว่าคันดี
อืม
เจ็ด
ใช่ป่ะโอ้ยเฮ้ยทำไมเจอตรงไหนวะเนี่ย
นั่นแหละ
บ่อทองเลย เจ็บปะลูก
ไปเลยเยอะ
ฮะ
ข้างล่างอะเมีย
โอ้โหไอ้ยา
เฮ้ยโฟนนี้มันหนีอะมันหนีเราสาง
น้องนาวระวังหัหัว
โอ้โห เฮ้ยเอาก่อนเอาก่อน
อยู่เฉย
ไม่ไหวแล้ว
น้ำเออ
ตัวเล็ก
มันมีความรู้สึกขยงขยงนิ้วแล้ว
ตัวเย็ก
เฮ้ยนี่อ่ะนี่อ่ะของบีอย่างนี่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 
ไหนวะ
นี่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 ออกออก
ตัวใหญ่อ่ะ
เนี่ยโอ
ก็ได้แล้วออกก็
้
เออ
ได้แล้ว
ยเอ๊ะ
นี่เลย นี่นี่
บาปไหมเนี่ย
นี่ไง
โอ้ย
โอ้ยมันมันเยอะจังอะ
น่าจะใส่น้ำมันก๊าซไว้แม่ง
เอาลอยน้ำเหมือนเห็บมาเลย
เออใช่
เหมือนเห็บไปชี้นะ
ไปเวฟแม่งเลยแปะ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 
ใครกิน
ไม่นี่ไข่ปะวะ
ไข่เป๊ะไหมอ่ะ
มาน้องนาวเร็วลูก
ก็มาเอาแผ่นใหม่มาดิ
พอเหอะ
<laughs> หาไม่เจอแล้วอะ
อืมของใครเนี่ย
อันนี้ของยายยายได้
นี่เหรอ
หนูไม่ใช้
ไอเนี่ย
หนูไม่ใช้แล้ว
นี่ของใคร
มือว่าแมว ใช่ปะ ดีอะ
ร่วงอ่ะใช่ป่ะ
นี่แหละนี่เออเออที่มีหางหางอ่ะ
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่นี่ นี่เนี่ยไข่ร่วงหมดเต็มเลยอ่ะ
น้องนาวอย่าเป่า
ดูเดี๋ยวเนี่ย
นาวระวังผมติด
แผ่นสองเลย
อ่ะแมว
น้องนาวสระผมเสร็จแล้ว แม่เฮิร์ทไม่สระผมให้เหรอไม่มีใครสระผมให้เหรอ
ไปแล้ว
ทำไมแม่เฮิร์ทไม่สระ เดี๋ยวไปใส่น้ำมันมะพร้าว แม่เฮิร์ทนอนโรงพยาบาลอยู่เหรอเหรอ
กินทุกวันเห็นป่ะ
เอาละ
มามันก็ได้กินมามันก็ได้กิน
เมื่อวานสระผมนี่ตอนเช้า ใส่น้ำมันมะพร้าวลื่นเลยเห็นไหม ใส่แค่นิดเดียวอ่ะมะพร้าวอ่ะดูผมเป็นเงาเลยเห็นไหม เฮ้ยฝืนหัวหน่อย ขยี้อ่ะแล้วก็ขยี้ทั่วเส้นผมแบบนั้นอ่ะ ผมมันจะลื่นเงานี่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 เห็นไหมตัวเองดูดิดูดิยังมีอะไรเห็นไหม นี่นี่นี่ตัวนี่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  นี่ไงนี่ไงเห็นปะ น้องนาวแล้วเราจะไปไหนกัน
ไปหาแม่เหรอ
หาแม่เพิร์ทที่ไหน
ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลเลยเหรอแม่เพิร์ทเป็นไรอ่ะ
เออไม่สบาย
ไม่สบายเหรอ นาวก็ไม่มีใครสระหัวให้เลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมหวีไม่ดำแล้วเนี่ยเห็นไหมเย็นยายสระผมให้เนี่ยหวีผมมาหวีไม่ดำแล้วเมื่อคืนนี้ น้องนาวบอกว่าไม่มีใครสระผมให้น้องนาวเลย กี่วันนะแม่เข้าโรงพยาบาลกี่วันนะสี่วันแล้วมั้งแค่ อืมใครสระผมให้น้องนาวเลย ไข่ น้องนาวจะรีบไปโรงพยาบาลแล้ว ยายเนี้ยมาสระผมให้แล้วเนาะ ไหนหันหลังมาสิดูสิผมอ่ะ เป็นเหาเป็นไงล่ะ พอละไป